พาเพื่อนๆมาดู ว่ากุ้งที่อยู่ในเนี่ยครับ นี่ครับ ที่เก็บไว้ 1 เดือนแล้ว ลักษณะของ รูปลักษณ์ ภายนอกเป็นยังไง นะครับ 1 เดือนแล้วที่แช่ไว้อยู่ในสภาพนี้ อันนี้เรา เอาออกมาข้างนอกประมาณสัก 20 นาที นะมันก็จะเป็นวุ้นๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ เห็นไหมฮะ สวยงามเหมือนกับจับมาใหม่ๆหรือซื้อมาใหม่ๆเลย นะ แล้วก็มาดู หลังจากที่เราปอกเรียบร้อยแล้วก็อยู่ในสภาพที่ เห็นไหมฮะสวยงามมากๆ เดี๋ยวเรามาดูต่อว่า จะเอาทั้งหมดเนี่ยทำอะไร นะครับ ผมมีกระเทียม มี มะเขือเทศ แล้วก็ มี แตงกวา นะ แล้วก็ พริกขี้หนูกระเทียม แล้วก็ กุ้ง ตอนนี้เราจะทำเปรี้ยวหวานนะครับเพื่อนๆฉะนั้นกุ้งเนี่ยเราต้องเอา ขี้ในกุ้งออกก่อนนะก็คือผ่าหลัง นะ บางตัวก็มีบางตัวก็ไม่มีนะก็จัดการทีนี้พอเราจัดการตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยกุ้งมันจะงอนะครับเพื่อนๆแล้วก็ให้เราสไลด์ตรงนี้เข้าไป นะบางสไลด์ตรงนี้เข้าไป สไลด์แล้วไม่พอเราต้องจับมันแล้วก็กด กด มันดังกึดกึด มันยืดมันจับยืดมัน นะฮะ ก็จะได้กุ้งที่จะไม่งอ เดี๋ยวเราจะ ไปชุบแป้งนะครับแล้วก็ ทอด แล้วทำซอส เปรี้ยวหวาน ไปดูกันเลยครับ ร้อนร้อนร้อนครับท่านผู้ชม ร้อนมาก แต่ก็ ปากสั่นมือสั่น ร้อนมาก เรามาเริ่มทำซอสเปรี้ยวหวานกันครับ ผมจะใช้ มายองเนสนะครับ สูตรนี้เป็น มายองเนสที่ออกเปรี้ยวนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ ใช้ น้ำจิ้มไก่ นะแม่ประนอมก็จะออกเค็มหวานนะ แล้วครับ ปริมาณก็ กะเอานะฮะแล้วก็จะใช้ ซอสพริก นะครับ อยู่ที่จำนวนที่เราทำนะฮะถ้าทำก็เพิ่มปริมาณเอานะครับเอาละครับ ได้ที่แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอา นี่ครับ พริกขี้หนูกระเทียมนะครับ เอาหอมใหญ่ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วครับ เพื่อจะสะดวกและก็ง่ายในการแล้วเดี๋ยวเราไปตั้งไฟกันครับ เอากระทะตั้งไฟนะครับใส่น้ำมัน นะใส่น้ำมันนะ ให้กระทะเริ่มร้อนนะครับ ให้เพื่อนๆก็เอา ที่เตรียมไว้เมื่อกี้นี้ นะครับ เอาละฮะใส่ลงไปเลย ง่ายๆไวๆนะ คนๆให้เข้ากัน คนๆให้เข้ากัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะเติมน้ำ นะ เราเติมน้ำ สะอาดเนี่ยครับ แล้วก็ เติมน้ำ แล้วก็ใส่มะเขือเทศกับแตงกวาลงไปเลยนะครับ แล้วคนให้เข้ากันจะได้แตงกวาที่กรอบแล้วก็มะเขือเทศที่ไม่เละนะฮะ ได้รสชาติกำลังดีถ้าเพื่อนๆท่านผู้ชมยังไงต้องการความเข้มข้นยังไงก็ชิมแล้วก็เติมได้ นะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อย แล้วก็เราก็ไปจัดใส่จานเลยครับ เตรียมภาชนะไว้เรียบร้อยเราก็จัดใส่จาน ต่อจากนี้เราก็จะไปจัดการกับกุ้งนะฮะ ก็เราก็ทำ กุ้งชุบแป้งทอดก่อน นะ ก็ใช้แป้งกรอบธรรมดานี่เลยครับ นะฮะเติมน้ำเข้าไปนะ อย่าให้ แป้งเหลวเกินไปเราค่อยๆทยอยเติมน้ำ นะฮะ อย่าลืม ล้างมือให้สะอาดนะครับเพื่อนๆนะความสะอาดเป็นเรื่องสำคัญมาก นะฮะ เอาละครับ ก็ค่อยๆเติมน้ำลงไป หรือเพื่อนๆจะใช้น้ำเย็นก็ได้ หรือจะใช้โซดาก็ได้ เพื่อให้กุ้งมันกรอบงานนานขึ้นนะครับ เอาละครับ ก็กุ้งใส่ลงไปเลย แป้งแบบนี้จะทำให้ แป้งเนี่ยติดกับเนื้อกุ้ง นะฮะ เอาละครับ ได้ที่ เราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อน ให้ร้อน พอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็เอากุ้งไปลงนะ ก่อนลงเนี่ยเราก็ต้องเทสน้ำมันนะฮะ แล้วก็วางกุ้งให้มันทอดยาวเพื่อจะให้กุ้งไม่งอ นะฮะ วางอย่างนี้ครับ เทส กุ้งก็จะไม่งอ แต่ถ้าน้ำมันไม่ร้อนเนี่ยทำให้กุ้งเนี่ยมัน อะไรเขาเรียก แป้งที่เกาะอยู่กับกุ้งเนี่ยไม่เกาะนะครับ มันจะแตก แยกออกจากกุ้งแล้วทำให้กุ้งไม่สวยงาม เอาละครับ ผมทำให้ดูประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยว เอาละครับ ทุกอย่างได้ที่แล้วเราก็ จะไปจัดจานกันครับเพื่อนๆท่านผู้ชม เราก็เอากุ้งมาจัดวางเลย ทำไมเราไม่เอา ซอสมาราดบนกุ้งนะ เนื่องจากถ้าเราเอาซอสมาราดบนกุ้งเนี่ยจะทำให้กุ้ง มันแฉะแล้วก็นุ่มนะเราใช้วิธีเอากุ้งมาวางบนซอสแล้วเราก็ ใช้ช้อนตักกุ้ง ซอสทาน นะครับ ผมจะชิมให้เพื่อนๆนะครับ ท่านผู้ชม มาแล้วครับ ร้อนร้อนร้อนครับท่านผู้ชม ร้อนมาก แต่ว่า ปากสั่นมือสั่น ร้อนมาก ลองไปทำดูครับ วันนี้ ลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ